พี่นิด Channel นะคะพี่นิดเป็นใครเอ่ยนะคะ พี่นิดก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่นะคะผันตัวเองนะคะ อยากจะเป็นนักธุรกิจในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์นั่นแหละค่ะทุกคนแต่ครูบาอาจารย์บอกว่าให้ผันตัวเองเป็นนักธุรกิจได้แล้ว อย่าบอกว่าจะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ <laughs> นะวันนี้พี่จะมาให้เทคนิคในการไลฟ์สดค่ะสำหรับใครที่ไม่กล้าไลฟ์สด ใครที่ไม่กล้าสร้างตัวไม่กล้าอัดคลิปช่องทางเลยนะคะนะคะ ก็ติดตามพี่ไม่หายนะคะ <coughs> แล้วก็ได้ไปฟังนะคะ ฟังครูใน TikTok สอนเมื่อกี้เฮ้ยมันจริงค่ะ วันนี้ทุกคนขาวันนี้พี่นิดก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ไม่เคยไลฟ์สด แต่ขายสินค้าออนไลน์ค่ะ ออกมาไลฟ์ขายออกมาไลฟ์ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ดันขายดีขายปังค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ต่อให้เราเริ่มไลฟ์หรืออัดคลิปหรือสร้างตัวตน ไม่มีใครติดตามเราเลย ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยคือการฝึกฝนของเรา หรือมันเป็นเขาเรียกอะไรอะ่ะ มันทำให้เรา อย่างน้อยอะ่ะ เราก็กล้าไลฟ์แหละ อย่างน้อยเราก็กล้าอัดคลิป ต่อให้เราไลฟ์แล้วไม่มีใครดู ต่อให้เราไลฟ์แล้ว ไม่มีใครดูก็ไม่เป็นไร ไลฟ์ให้ตัวเองดูนี่แหละว่าเฮ้ยเราอะพัฒนาตัวเองมาไกลหรือยัง อย่างน้อยนะเว้ยเหมือนพี่นิดเคยไปดูใน TikTok นะ ไปดูนี่ไม่ใช่คาดหวังอะไรนะ แต่เรามีความรู้สึกยิ้มอะนะคะโอ้ยมีคนติดตามเพิ่มขึ้นมากขึ้น มันมีกำลังใจนะ คนที่ทำคลิปเนี่ย การที่จะไปให้อะไรคนเนี่ยนะ มันมีความสุขอย่างหนึ่งคือว่าเฮ้ยมันนั่งยิ้มกับตัวเองว่า โอ้ เรามาทำมาได้ถึงขนาดนี้เนาะ คนอย่างเราเนี่ย ก็ทำดีได้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ทำแต่พูดไม่ดีอะไรแบบเนี้ย <laughs> นะ เคยบอกพูดกับตัวเองอะทุกคนอย่างน้อยเราก็ทำดีได้ขนาดนี้เนาะ ก็ดีแล้ววะนะ ดีกว่าคนที่เขาไม่ทำอะ นะ ยังมานั่งชมตัวเองเลย ทุกคนคะไม่ว่าคุณจะโพสต์หรือคุณจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์แต่ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจที่จะอัดคลิป หรือไลฟ์สดใช่ไหมคะทุกคน ให้ภูมิใจค่ะ ว่าอย่างน้อยอะ เราก็ได้ทำแล้ว1ใน 14 วัน เรามาดูกันว่าการที่เราไลฟ์สม่ำเสมอ การที่เราออกหน้ากล้องทุกวันทุกวันเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับยอดขายของเราไหมนะคะทำแบบไม่คาดหวังทำแบบไม่รู้ว่าจะได้อะไร แต่ทำแบบว่าให้รู้สึกว่าเราได้แน่นอน ให้รู้สึกก่อนว่าเราได้แล้ว เราก็ทำทำทำแล้วคุณจะน่าทึ่งกับผลลัพธ์ในยอดขายของคุณแน่นอนค่ะ นะคะ อย่างน้อยเราก็ได้ออกมาทำนะคะทุกคน บางคนอาจจะเคยเล่น Facebook แค่เล่นเฉยๆ แต่ไม่เคยเล่นขายของ แต่ไม่เคยเล่นสร้างแรงบันดาลใจอะให้กับผู้อื่นเลยนะ ลองเปลี่ยนแนวค่ะ เปลี่ยนออกมาฝึกทำคลิปไลฟ์สดทุกช่องทาง หรือ เอาแรงบันดาลใจดีให้คนอื่นบ้าง นะคะ เราขายจนเกินไปค่ะ ลูกค้าจะวิ่งหนีนะ อ่ะใหม่ๆเราอาจจะขายดีหรอก แต่เมื่อเราจะมีแต่เอาจากเขาอะ โดยที่เราไม่ให้คุณค่าอะไรลูกค้าเลยอะ เขาอาจจะแบบ หนีจากเราก็ได้นะเราให้อะไรสิ่งดีๆเข้าไปบ้างอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวกินน้ำก่อน เมื่อกี้พี่ก็ไปทำ คลิปใน TikTok มา 3-4 คลิปทำได้ก็โอเค มีความสุขเห็นไหม เราทำได้แล้ว เราทำได้แล้ว เก่งมากแล้ว ให้คิดแค่นี้แหละ อย่างน้อยอะ เราอะก็ได้พัฒนาตัวเองมามากกว่า เมื่อวานนะคะ กว่า 14 วัน ทำติดต่อกัน 14 วันลองดูนะคะ แล้วก็มากขึ้นมากขึ้น เราจะได้รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใครกันแน่นะคะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ก็ลองฝึกไลฟ์ดูนะคะ แล้วก็จ้องหน้าโทรศัพท์ เรารู้สึกว่าเรากำลังคุยกับลูกค้าเรา นะคะ หรือตัวแทนเรา นั่นแหละนะคะ วันนี้เราเพิ่งเริ่ม อย่าเอาก้าวแรก ขออภัยค่ะทุกคน <coughs> ของเรา ไปเปรียบเทียบกับของใคร เวลาเราเห็นใครประสบความสำเร็จอะให้รู้สึกว่าว้าวดีจังเลยนะ เอาแบบนี้นะนะ เก่งจังเลยเนาะ อยากเก่งอยากทำได้แบบนี้จังเลย คนอื่นเขาทำได้ เราก็ทำได้เช่นกันค่ะทุกคนคะ นะ วันนี้เราจะขายสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งแค่10ก้อน20ก้อน50ก้อน100ก้อนอะถ้าตั้งใจทำอะ มันขายดีขายหมดแน่นอนทุกคน พี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย